สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนขอเชิญเข้าสู่เพจ Angel Flugen Nit สามสามสาม นะคะ นี่เป็นการดูดวง Random นะคะ เกี่ยวกับความรักโดยตรงนะคะ เราจะทำให้ทุกวันเนาะ เราเพิ่งเริ่มทำช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบุคคลท่านใดเลยก็ขอ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาสิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งใดที่มันไม่ดีต่อใจก็ขอให้ ปล่อยทิ้งมันไปนะคะ วันนี้เราจะทำจะดูไพ่สองสำรับนี้นะคะ โอเค ขออนุญาต เปิดดวงนะคะ ความรักนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เรายังไม่มีหัวข้อเนาะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องความรักระหว่างคุณกับคนที่คุณดิวอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไง อุ้ย ขอโทษนะคะ นางฟ้าหล่น <laughs> นางฟ้าล้ม ขออภัยค่ะ The Chariot ค่ะ Nine of Wands ไพ่ ถ้วยค่ะ Eight of Cups The Star The High Priestess Six of Pentacles สี่ Fear เอ่อ Four of Wands ค่ะ สี่คทานะคะ ห้าดาบนะคะ Eight of Pentacles ไพ่เหรียญ สิบคทานะคะ เอ่อ พลังงานที่เข้ามานะคะ มีเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วลัคนาราศีพิจิกเนี่ยขึ้นมานะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ขึ้นมาหมดทั้ง สี่ธาตุเลยนะคะ อืม ความรักของคุณที่เคยมีใครทำอะไรคนที่คุณดิวอยู่นะอาจจะเคยทำอะไรลับหลังกัน เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ แต่ เขาก็ยังไม่ละทิ้งในความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณ ยังหวงแหนที่จะไปต่ออยากสร้างอนาคตด้วยกันกับคุณนะ ที่เราเห็นเนี่ย ยังมีเหรียญมีการเดินทาง มีการมั่นคงต่อความรัก นะ เขา จริงแล้วเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะ ชอบทำบุญสุนทาน เขามีการเดินทางตลอดในการทำงาน เขาไปทำงานที่ไหนเขาก็จะ ช่วยเหลือคนไปตลอดนะคะ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่มีคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีชื่อเสียง นะ เป็นคนที่บุคลิกดีดูดี ใครเห็นใครก็ชอบ มีเสน่ห์ นะคะ โปรไฟล์ดีว่างั้นเถอะ แต่คุณสองคนก็ยังไม่ไปไหนจากกันนะ ยังยึดมั่น ยึดถือกระทา ยังออกเดินออกมาได้แต่ก็ไม่เดิน ยังมีความรักเต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์ความรักที่มี passion ลุ่มหลงต่อกันนะเนี่ย คุณอยากปรับความเข้าใจกันในการที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง อยากมีครอบครัวที่มีความสุขเฉลิมฉลอง นะ อยากมาพบจะ พบเจอกัน พูดคุยกันหรือขออภัยขอโทษในสิ่งที่ทำผิด อภัยให้ได้ไหม ขอโทษที่เขาเคยทำอะไรไม่ดี อภัยให้ได้ ให้ได้ไหมนะคะ เขาอาจเขามี มีคำพูดนี้ อยากถามคุณนะคะ ไพ่มีอะไรจะ แนะนำอีกไหมคะ ว่า มีอะไรอีกไหม ราชินีดาบ Tower Queen of Wands Knight of Cups Five of Wands เนี่ยค่ะ คุณ คุณ ก็ยังไม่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 เลิก จากกันนะคะ ยังมีการ มี passion ต่อกันเห็นไหม ยัง ยื้อกันเอาไว้ ยังไม่ไม่ปลดปล่อย คือ ยังหวงแหนในความรักต่อกันน่ะนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ ตัดสินใจพูดคำไหนคำนั้น คือไม่ก็คือจะไม่แล้ว เพราะเหนื่อยในความสัมพันธ์นะ อยากจะจบ แต่มันก็อาจจะเป็นจบแล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะอะไร เพราะคุณรักกันไง เห็นไหม มันยังมีการยื้อกัน ถึงคุณเคยจะพูด เคยจะโกรธ แต่ดูแล้วคุณก็ให้อภัยนะ เพราะมันจบแล้วมาเริ่มต้นใหม่ จะมีการเดินทาง เขาจะนำความรักมามอบให้คุณ ยังมี passion ต่อกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคน พูดตรง โผงผาง พูดไม่เพราะบ้างในบางครั้ง นะ เขา คุณก็ยังมี passion ต่อกันนะคะ แล้วไพ่อีกสำรับหนึ่งมีอะไรจะบอกไหมคะ จะแนะนำไหม โอ้ เนี่ยค่ะ เป็นวงล้อแห่งโชคชะตา ที่มันยังหมุนเวียนขับเคลื่อนไป มีแผนที่การเดินทาง อยากเดินทางมาหา หรืออยากจะมีอนาคตด้วยกัน เนี่ยค่ะ จะได้เฉลิมฉลองความรัก ถ้วย สามถ้วย ไพ่คู่ขึ้นมานะคะ เขากำลังเครียดคิดมากว่าจะทำยังไง จะเดินต่อไปยังไง เหมือนเล่นหมากรุก จริงๆแล้วความรักมันไม่ใช่เกมนะคะคุณ อันนี้เราขอเข้าข้าง เอฟ ซี ของเราหน่อยเนาะ เพราะว่าเราพูดถึงคนที่คุณดิวอยู่ด้วยใช่ไหม บางครั้งอ่ะเขาอาจจะคิดว่าความรักมันเป็นเหมือนเกม เหมือนเล่นเกม เล่นหมากรุก แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ ความรักมันไม่ใช่เกมค่ะ ความรักมันคือหัวใจ ใช้หัวใจ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเกม มันก็ต้องมีการแพ้การชนะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เกม มันเป็นความรัก มันก็มีการให้อภัยกัน เนี่ย เหมือนใบนี้มันขึ้นมา เห็นไหมคุณ คุณเบื่ออยากตัดละ อยากจบละ แต่คุณก็ยังให้อภัยเพราะอะไรคะ เพราะคุณมีความรักต่อกันนะคะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนแปลงทัศนคตินิสัยต่อกันเนาะ อะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ต้องปรับความเข้าใจต่อกันใช่ไหมคะ อันไหนที่ทำไม่เคลียร์มันก็ต้องให้เคลียร์จริงไหมคะ เนาะ เพราะฉะนั้น ก็อย่าไปคิดอะไรมากเนาะ โอเค ไพ่ Angel เอ่อ ไพ่เกี่ยวกับความรักมีอะไรจะแนะนำอีกไหมคะ ช่วยบอกหน่อยเนาะ ขอสามใบ ราชินีสายฟ้า อืม คิดถึง อันนี้เราดูตามความรู้สึกของเรานะ ความห่างไกล คิดถึงกัน แล้วไฟนางฟ้าล่ะคะ Angel มีอะไรจะบอกไหม นางฟ้าบอกว่าให้คุณเดินทางหนทางอีกเส้นทางหนึ่งที่คุณตัดสินใจจะเดินทางไหนก็เดินทางไปเลย ตัดสินใจไปเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ มันมีทางที่สวยงามเห็นไหม เราดูตามรูปที่เรานั่นนะ เห็นไหม โสมีสายรุ้งทองเหลืองอลาม เป็นเส้นทางที่มีความสุข ให้ตัดสินใจทำ แล้วจะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะ เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ ทุกอย่างตามที่ใจคุณต้องการนะคะ คิดบวกมันก็ได้สิ่งที่บวกๆนะคะ มันความรักมันก็มีอกหักผิดหวังเสียใจกันธรรมดา แต่คุณก็ต้องเคลียร์กันเนาะ เข้าใจกันเขา เพราะฉะนั้น random อันนี้แม่ random อันนี้ <laughs> โทษนะคะ เราก็จะตั้งชื่อว่าเขาถามคุณว่าขอโทษ ให้อภัยได้ไหม แต่เราดูแล้วคุณก็ตอบว่าให้อภัยค่ะ แต่คุณก็ต้องมาเคลียร์ด้วยนะคะ ด้วยความจริงใจนะ เพราะมันยังไม่ได้ไปจากกันเลย โอเคค่ะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจถ้าเราพูดอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ